รู้นะคะว่าหากระบะอยู่ในคลิปมีให้ชมกันนะ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูกระบะ Mitsubishi Triton Cab ครับ สองจุดห้า นะครับ คันนี้รถปี สองพันหก เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา รถพร้อมใช้ วิ่งน้อยไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าครับ สภาพพร้อมใช้ เครื่องแรงดี เกียร์ปกติ ช่วงล่างแน่น รถสวยหน้าหลังเดิม จัดทรงลงล้อแต่งพองาม แจ้งลงเล่มแล้ว ยางดีปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบ นี่ผมว่าไม่ควรจะเรียกยางดีแล้วนะครับ คือยางหมดอายุแล้วครับที่แน่ๆ ก็ไปคุยไปเจรจาไปดูกันอีกทีหนึ่งดูนะครับ ภายในสะอาดเบาะสวยๆ แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เอกสารเล่มทะเบียนชื่อบุคคลพร้อมโอน ภาษีสิงหาปี หกเก้า ก็ขาดมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่หน้าศาลอาญารัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ กระบะ Isuzu Dragon Eye รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ เก้าสิบ ดีเซล D-Max Direct สองจุดห้า เทอร์โบ ประหยัดสุด เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power เลี้ยวง่าย เบาสบาย สภาพสวย พร้อมซิ่งวิ่งยาว หม้อน้ำมีเนียมทางไกลสบาย ระบบแอร์ดีเย็นฉ่ำทั่วรถ วิทยุไม่มีติด ก็ร้องเองนะครับ กระจกมือหมุนระบบไฟติดครบ กระบะสวยปูแม็กไลเนอร์ ฝาท้ายเปิดปกติ สภาพสีสวย แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเทาเหลือบมุกม่วง ก็ไปดูรายละเอียดในเล่มดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าลงเล่มเป็นสีอะไรนะครับ ภายในดูดีมีเบาะซิ่งหนึ่งคู่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ช่วงล่างดีใช้ได้อีกนาน ภาษีปี หกแปด เดือนเมษาก็ขาดมาหลายเดือนแล้วนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาที่ของเปิดไว้ แปดหมื่นห้าพัน บาท ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ดูรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มให้ครบถ้วนจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ส่วนราคาที่เจ้าของเปิดไว้ แปดหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูกระบะ Toyota Vigo ครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้รถก็จะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาพร้อมใช้งาน ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น เล่มชุดโอน พร้อม รถขับดี สอบถามมาได้ เจ้าของเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ก็เท่านี้ครับ รายละเอียดที่เจ้าของเขียนไว้รูปภาพก็มีประมาณหนึ่ง แต่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูเล่มครับ ติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สก็ตรวจสอบกันดูให้เรียบร้อยกันอีกทีหนึ่งครับ เสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ราคาที่เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ คันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ กระบะ Mazda Fighter รถปี สองพันสาม ครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี หน้าหลังเดิม คัสซีไม่ผุ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้า สีสันสวยงาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีปี หกเก้า ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบพร้อมจบ ก็ราคาที่เจ้าของเขาเปิดไว้ หกหมื่นห้าพัน บาท ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นจะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลดูเล่มผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดพะเยาครับ ท่านไหนสนใจอยู่แถวนั้นก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูกระบะ Isuzu D-Max รถปี สองพันสิบ กันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power ไฟข้าวหลามตัด สีสันพอได้ หน้าหลังเดิม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็น เล่มพร้อม ขายตัดก่อนเก็บงานราคาเดียว น่าจะหมายถึงราคาที่เขาเปิดไว้นี่คือเขาจะขายราคานี้นะครับ ก็ลองไปคุยกันดูครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาที่เปิดไว้ ส่วนรูปนี่เจ้าของเขาลงไว้ไม่เยอะ แล้วรายละเอียดมันไม่ชัดเจนนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ขอให้ได้นะครับ ขอได้แล้วก็ค่อยดูรายละเอียดรถผ่านวิดีโอคอลดูในที่สว่าง ดูรายละเอียดให้ครบถ้วนครับ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ คลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mitsubishi Triton Cab สอ จุดห้า เป็นดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร นอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตรครับ ท่านไหนมองหาไว้ใช้งานหรือจะเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ลองเอาไปเปรียบเทียบประกอบการพิจารณาเลือกตัดสินใจซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ